สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาตกปลาที่ บ่อตกปลาปาเกตครับอันนี้ก็เป็นบ่อหลิวล้วนครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันซิงนะครับวันซิงเพิ่งมาลงปลาเมื่อวันเสาร์นะครับเนื่องจากว่าหาปลาไม่ได้นะครับวันนี้ค่าคัน สองร้อยบาทครับลงปลานิลไป หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลอันนี้ก็เป็นบ่อหลิวล้วนของ บ่อตกปลาปาเกตนะครับ ที่บ่อจะมีบ่อเล็กแล้วก็บ่อใหญ่นะครับอันนี้เป็นบ่อหลิวล้วนนะครับผม วันนี้ก็ใช้คัน ระยะ สามจุดศูนย์ นะครับเวทเจ็ดเฮดนะครับ สายก็เป็นสาย เบอร์สี่นะครับเทียบกับปอนด์ก็สิบหกปอนด์นะครับ สายชิ่งก็จะเป็นสาย พี อี เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวเบ็ดใช้ทรงเซเว่นไร้เงี้ยงเบอร์สี่นะครับส่วนทุ่นก็วันนี้เอาทุ่นรังวัดจังนะครับแล้วก็ทุ่นหรือเปอะวัดจังนะครับ เหยื่อก็จะเป็น เหยื่อไฮเกรดผสมเหยื่อหอมนะครับไฮเกรดผสมเหยื่อหอมนะครับผม สูตรเหยื่อวันนี้คร่าวๆนะครับก็จะมี อ่าเก้าเก้าสามสามนะครับประมาณ ประมาณครึ่งโลนะครึ่งโล รำก็ใส่ไป ตอนแรกใส่ไปครึ่งถุงนะครับรำครึ่งถุงนะครับผม ตามด้วย กากมะพร้าว สองกำมือแล้วก็ ขนมปังบัตเตอร์ปั่นนะครับใส่ไป สองกำมือนะครับสองกำมือนะครับผม แล้วก็มีเป็นกุ้งป่นนะครับกุ้งป่น แล้วก็เป็นผงเผือกนะครับของอันไหนก็ได้นะครับผมของเฟียบหรือของติ่งฟงอะไรก็ได้ที่มันเป็น กลิ่นเผือกนะครับก็ใส่แล้วแต่ชอบนะครับผม ก็ ผมใส่ก็ประมาณสองอุ้งมือนะครับสองอุ้งมือนะครับผม ก็อย่างอื่นก็ ใส่เพิ่มเติมไปได้นะครับผมของผมมันไม่มีตายตัวนะมีอันไหนก็ใส่อันนั้นบางทีก็ ใส่เป็น อ่าโอเมก้าสูตรสองนะครับสูตรสองนะครับผม วันนี้ไม่มีก็ไม่ได้ใส่หรือจะเป็นซุปเปอร์แจ็คก็ได้นะซุปเปอร์แจ็คนะครับ ก็ปริมาณตามใจชอบนะครับผม ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะใส่ตัวสารเร่งกินไปอีกก็ได้นะครับ สัก หนึ่งอุ้งมือนะครับผม ก็ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ ก็สูตรเหยื่อก็ไม่ตายตัวนะครับผม ก็อาจจะใส่เป็นหัวเชื้อเหล้ากุยอะไร ไปอีกสักสองสามอย่างก็ได้นะครับผม ก็มันไม่ตายตัวนะครับอ่ามันจะเข้ามันก็ต้องเข้านะครับผม ถ้าบทมันไม่กินก็อะไรมันก็ไม่กินนะครับผม วันนี้ก็สภาพอากาศผมว่ามันมันดีนะครับ แดดอ่อนๆนะครับช่วงเช้าแดดอ่อนๆครึ้มๆแล้วก็แดดอ่อนๆนะครับ ถ้าบ่อนี้นะครับถ้าอากาศร้อนนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปลาไม่ค่อยเอาเหยื่อนะครับ ถ้ามันแบบครึ้มๆนะครับครึ้มๆ ก็ปลาจะเล่นเหยื่อทั้งวันนะครับ วันนี้ถือว่าโอเคนะครับผม มีลมโชยเบาๆนะครับ ไม่ถึงกับแรงนะครับ แล้วก็มีแดดอ่อนๆนะครับผมสลับกับมีเมฆมาบังนะวันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ บ่อนี้ถ้าร้อนจัดนะครับปลาไม่ค่อยเอาเหยื่อนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มตกฝั่งตรงข้ามก็เริ่มวัดกันนะครับ ฝั่งผมนี่ฝั่งต้นกล้วยก็ ปลายังไม่ค่อยเข้านะครับผม ก็ ผม อ่อยเหยื่อนะผมเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ รอปลามานะ อ่าเป็นการสร้างหลุมนะสร้างหลุมเพื่อให้ ปลานะครับ ถ้ามันมาเจอเหยื่อมันก็จะมาตอมเหยื่อที่เรากองไว้นะครับผม ก็ ผมจะทอเหยื่อลงไปเรื่อยๆนะครับ ปลาไม่เข้าผมจะจับจีบก้อนโตลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทุ่นมันจะมีอาการ เราถึงจะลดปริมาณ ก้อนจับจีบลดลงนะครับผม วันนี้ก็เตรียมเหยื่อสดนะครับ เป็นกุ้งนะครับ กุ้งชิ้นนะครับ ที่บอกมีขายนะครับถุงละยี่สิบบาท เราก็จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ ก็เตรียมมา ทั้งสองอย่างนะครับผม เพื่อที่เราจะ แก้เกมนะครับ เวลาแบบ มันชอบกินกุ้งหรือกินไส้เดือนนะครับผม เราก็ต้องเตรียมไว้ทั้งสองอย่างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ตัดภาพมาที่ปลาเริ่มเข้าทุ่นเริ่มมีอาการครับผม
คือไวแท
ก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
้
ทุ่นถึงมีอาการครับ เพราะฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ได้วัด ไวกว่าฝั่งที่ผมนั่งนะครับ
อู้ หลุดจะได้ หลุดครับว่าตอนแรกหลุดเลย โอ้ ตอมเต็มแล้ววันนี้ อร่อย มาตัวแรกครับตึงมือ โอ้ยสวยงาม เดี๋ยวตัวนี้ไม่กิน สวยงามนะ ตัวแรก ปลาตัวแรกมาแล้ว โอ้ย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  ตัวสองมาแล้วครับสวยๆครับ มันต่อมันไม่กินนะ มันเข้ามาตอม เต็มปากครับตัวนี้ สวยงามครับ จุดเรียบเปิดวัดจังนะ กินกุ้งเต็มปากครับ สวยงามครับ ตัวระเบิดวัดจัง สวยงามครับทุ่นเปิดวัดจังครับ
ช่วงสายปลาระยะ สามสิบ มันเริ่มเงียบนะครับ ก็ลองยืดคันกระบองวานอนระยะ สี่จุดห้า เมตรดูนะครับ ก็ปลาก็ได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ห่างๆตัวนะครับ แต่ฝั่งผมวันนี้ก็เข้าทั้งวันนะครับ ปลาเข้าทั้งวัน แต่ก็ได้ห่างตัวนะครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับ ไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่ได้นับนะครับ มีแต่ไซส์โบโบ้เลยนะครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดตัวนะครับ วันนี้ก็ได้ สิบเอ็ดตัวจากทุ่นรังวัดจัง แล้วก็ทุ่นหลิวเปิดวัดจังนะครับ แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นหนักไปทางไฮเกรดผสมเหยื่อหอมนะครับผม ก็ฝากทุกท่านนะครับชื่นชอบการตกปลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ